ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 3-8 ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเพชรรับผ่าน story และยังรับฟาร์มแบบ Anime Fighter ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงินหรือสุ่มตัวละครและบริการรับแบกดันลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวที่น่าใช้ น่าเล่น และก็พอใช้ได้นะครับ ในอัปเดต 16 กันนะครับ ทั้งตัวที่ พี่จะขอไม่พูดถึงตัว meta แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัว meta เนี่ยเราดูง่ายๆนะครับ ว่าตัวไหนติด meta อยู่นะครับ ก็คือตามโลกสุดท้ายนะครับ ง่ายเลยนะครับ ง่ายเลยนะครับ ส่วนตัว DY ก็มีแค่เจ้า บาทหลวง พี่จำชื่อไม่ได้ละบัชชีพัชชีอะไรอย่างนะไม่อยากผักชีบัตรหลงผักชีแล้วกันไม่อยากยังไม่อยากเรียกว่าลูกแมวนะครับ ไม่อยากเรียกพุซซี่นะครับโอเค แล้วก็เป็นเจ้าDY นะครับมิวทูนั่นเองนะครับหรือว่าเอเลี่ยนอะไรอย่างพี่จำไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะต่อมาวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวที่พอเล่นได้นะครับ ตัวว่าตัวที่แบบพอใช้ได้นั่นเองนะครับว่า สมมุติว่ามี passive ดีหรือว่าแบบไม่มีตัวเล่นจริงเนี่ยใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับให้เรามาดูที่ mythic โลกล่าสุดนะครับมี base damage เท่าไหร่นะครับนี่ อยู่ที่ 150นะครับเราดูที่ shiny นะครับก็คือ 260 ก็คือเท่าตัวรับ ก่อนโลกสุดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยตามที่เห็นกันเลยนะ อ่ะอย่างแรกนะครับให้เราย้อนมาดูตัว craft โลกเก่าๆก่อนนะครับอ่ะเนี่ย170นะครับอ่ะ ตัวเจ้าไซตามะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอ่ะตามตรงกันแล้วนะตามที่เราดูกันแล้วนะครับ ส่วนโบลอสก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ แล้วก็มีหลายๆคนถามนะครับว่าตัวรับด่านไหนที่แนะนำให้เอามาใช้นะครับ ยังพอใช้ได้จนถึงด่านสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้าสุคุนะนั่นเองนะครับ จะเป็นตัวรับร่างธรรมดาก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือ base damage มันเนี่ยอยู่ที่ 200 นะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย มันจะเก่งเก่งเท่าๆ mythic อ่ะ mythic เหมือนmythic ติด strong ติด strong 3แล้วก็ติด strong 2นะครับ ก็จะเก่งก็พอใช้ได้นะครับบวกกับว่าถ้าใครยังไม่มีตัวดีเล่นก็แนะนำนะครับสุคุนะเลยนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ ก็คือตัวมันก็ยัง base damage ที่โอเคนะครับ เรื่องเล่น base skill ก็โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีงบขึ้นมาก็แนะนำให้เป็นเจ้า โบรอสนะครับ แล้วก็ถ้ามีงบจริงๆเนี่ยนี่เลยนะครับดาร์กวันนะครับเก่งนะครับ ตัวนี้เก่งยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้ถามว่าทำไมยังดีอยู่นะครับ ดูได้เลยนะครับ base damage 230อ่ะนี่นะครับ จะห่างจากโบรอสเนี่ย20นะครับ base damage 20ห่างกัน 20 เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็แนะนำให้หามาใช้นะครับอ่ะอันนี้ขอพูดถึงเรื่องตัวรับก่อนนะครับแนะนำให้หามาใช้แต่ด่านซูคุนะนะครับ ส่วนเจ้า พวกอลิสเนี่ยถ้าไม่ใช่ buff ดีๆจริงๆเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เอามาใช้นะครับเพราะว่า base damage มันน้อยแล้วนะครับน้อยน้อยกว่าตัว craft หลังๆแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม แค่ตัว craft ดันหลังๆนี่ก็ล่อไป200แล้วนะครับเก่งเท่าตัวรับแล้วถ้าเป็น shiny ก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับอ่ะนี่เลยส่วนตัว craft shiny เนี่ยเดี๋ยวพี่พูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มาพูดถึงตัวรับก่อนนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ตัว craft ธรรมดานะครับตัว craft ธรรมดานะครับดูง่ายๆนะครับว่าตัวไหนน่าใช้นะครับ หาตัวที่ base damage สัก100ขั้นต่ำเนี่ย100พี่ไม่ค่อยแนะนำให้สัก100ไม่ให้ต่ำกว่า190แต่ก็ถ้าไม่มีตัวเล่นจริงๆนะครับไอ้แบทฮีโร่ก็ยังไม่เลวนะครับสำหรับเจ้า ตัว craft ด่านวันพันแมนนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ base 170นะครับอ่ะ นี่นะครับประมาณนี้แล้วก็ตัว craft ในโลกด่านล่าสุดเนี่ย ด่านล่าสุดนะครับก็เก่งเก่งมากๆแล้วนะครับอ่ะ base damage น่าจะอยู่ที่220ไม่ก็230นะครับไม่รู้ว่าเขาปรับฉีกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ ที่ยังไม่ได้ craft ตัวดูนะครับว่าเป็นยังไงนะตรงนี้นะครับแล้วก็ผมไม่ได้หาตัวมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าพอพี่รีวิวตัวเนี่ยคนไม่ค่อยดูกันนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว craft น่าใช้มาต่อกันที่ ตัว craft shiny นะครับอ่ะตัว craft shiny นี่นะครับ ก็มาที่ด่าน XYZ City เหมือนเดิม Metropolis อ่ะตัวทีไม่ใช่ City นะครับอ่ะนี่เลย base damage 300นะครับอ่ะดูได้นะครับด่านของวันพันแมนนะครับ base damage อยู่ที่300นะครับอ่ะ เก่งเท่าตัวไหนนะครับก็ประมาณเจ้า DY ของบัตรหลวง DY นะครับก็น่าจะเก่งเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าใน patch ล่าสุดเนี่ยทุกตัวโดน nerf มานะครับไอ้เจ้ามีทูนี่ก็โดน nerf นะ base damage เหลือแค่400นะครับ base damage 400เก่งเท่าตัวไหนนะครับจะเก่งเท่า มาเอลนะครับนี่มาเอลก็คือตัวนี้นะครับนี่เลยเก่งเท่าเขาประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับตรงนี้ ถามว่าทำไมถึงพอใช้ได้นะครับสำหรับ อ่ะพี่ข้ามเลยโทษทีนะครับอ่ะนี่ ถามว่าทำไมถึงพอใช้ได้นะครับ base damage 300ไม่น่าเกลียดนะครับเนื่องจากว่าตัวรับในโลกหลังๆเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ถึง base damage 300เลยนะครับอ่ะเนี่ยเราดู base damage ตรงนี้ได้นะครับถ้าเป็นตัวรับก่อนหน้าไอ้โลกหลัง โลกล่าสุดเนี่ยจะมีความเก่งไอ้ mythic shiny เนี่ยจะมีความเก่งเท่าตัวรับโลกก่อนหน้านะครับอ่ะเห็นไหมประมาณนี้นะส่วน base damage ก็จะห่างกันนะครับอ่ะ นี่เลยประมาณนี้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับพี่มองว่าเจ้าไอ้ วันพันแมนเนี่ยตัว craft ดันวันพันแมนร่าง shiny เนี่ยก็ยังใช้น่าใช้อยู่นะครับแต่ไอ้เจ้าโกโจเนี่ยพี่ว่า ทางที่ดีนะครับก็ถ้าเปลี่ยนตัวได้ก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้ามี buff ดีๆอ่ะถ้ามี buff ดีอ่ะติดเรื่อง buff ดีๆนะครับอ่ะ buff ดีๆอย่างเช่นพวกเนี่ยอย่างนี้นะครับก็ตองสามก็ยังพอน่าใช้อยู่นะครับแต่เรามาดูนะครับว่าความต่างมันเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นต่ำนะครับ ตัวที่พี่แนะนำให้ใช้มันจะใช้ได้ยาวๆอ่ะพวกนี้ดีกว่า ตัวที่มันจะใช้ได้ยาวๆเนี่ยก็คือเจ้าแบทฮีโร่ตัวนี้นะครับถามว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเลเวลให้ดูนะครับอ่ะตอนนี้ max level ที่210นะครับอ่ะ 2.7T นะครับ มาที่นี่ก็ 2.8T นะครับเห็นไหมเป็น damage ถึงจะห่างกัน10หน่วย แต่ว่าเวลหลังเนี่ยห่างกันแบบดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับสำหรับเรื่อง damage นะตรงนี้นะครับห่างกันเป็น B เป็น 100B เลยนะครับถามว่า 100B มีผลอะไรไหมนะครับ วิสัยตัวตี 100B ให้ดูนะครับประมาณกี่ B ดีต่ำสุด อ่ะ130นะครับอ่ะนี่นะครับ 100B นะครับ 130B นะครับ เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนะคลิก26ครับตัวเดียวคลิก26นะครับอ่ะสำหรับตัว base damage 130นะครับมาดูกันที่เจ้า200นะครับอ่ะนี่เลยห่างกัน 100B นะครับเอาตัวนี้ห่างกัน 100B นะประมาณ 100B นะครับอ่ะนี่เลย เห็นไหมแค่นี้นะครับอ่ะนี่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ เพราะว่าเวลหลังเรื่อง DPC มันก็จะนำโด่งเลยนะครับสำหรับตัวที่มี damage เยอะมี base damage เยอะนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่รับ shiny เลยนะครับอ่ะแล้วก็อ่ะลืมข้ามขั้นไปนะครับ ตัวครับที่แนะนำ recommend นะครับใน patch นี้นะครับที่งบไม่สูงมากก็คือเจ้าแอสตานะครับแล้วก็โหดด้วยนะครับถามว่าทำไมโหดนะเพราะมันตี3ที skill นั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่ามันโหดนะครับแต่ว่า ถามว่ามันโหดกว่าปะป่าไหมนะครับสำหรับด่านของ Land of Alchemy นะครับไม่โหดกว่าเลยนะครับเพราะว่า base damage มันเนี่ยห่างกัน 20 หน่วยนะครับ20 หน่วยเยอะนะครับแล้วก็ด่านท้ายเนี่ยพี่ไม่มั่นใจนะครับว่า ตัว craft มันเนี่ย base damage เท่าไหร่นะครับพี่ว่าอาจจะมี 400 หรือเปล่านะครับไม่ชัวร์ตรงนี้นะไม่ก็อาจจะเป็น 390 นะครับไม่ก็อาจจะเป็น 380 นะครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะให้ตัว craft เนี่ย base damage ไม่ห่างกันมาก ห่างประมาณ 20 นะครับก็น่าจะ 390 เกือบ 400 เลยนะ อ่ะนี่นะพี่มองว่า ตัว DY นะครับที่น่าใช้ก็จริงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกร่าง shiny นะครับสำหรับคนที่อยากตาม meta นะครับตาม meta คนอื่นที่แบบคลิก DPC สัก 400-500 TB นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเจ้า พวก DY พวกนี้ถ้าไม่เป็นร่าง shiny เนี่ยไม่น่าใช้นะครับสำหรับพี่นะอันนี้วงเล็บไว้นะครับสำหรับพี่นะครับถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้นะครับโอเคประมาณนี้นะส่วนตัวนะครับพี่มองว่าตัวที่มี passive ดีๆเนี่ยจะเก่งกว่าตัวที่ไม่มี passive นะครับอย่างเช่นแบบ สมมุติว่าเรามี buff สักสมอง3อย่างนี้นะครับ ถ้าให้เลือกสมอง3กับ strong 3ถ้าเวลพี่ยังไม่เยอะเนี่ยพี่จะเลือกสมอง3นะครับอ่ะ วิธีการเลือก passive นะครับทำยังไงให้เรามี passive ที่ดีๆใช้นะครับ ก็ตามแบบผูตาเหลือกนะครับ แล้วก็ <laughs> พี่ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในอัปเดตที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เนี่ย เหมือนเขาจะปรับให้เจ้าบอสที่ drop หินน้อยลงแล้วนะครับ อัตราเกิดน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าพี่ลองฟาร์มนะครับ 27 ชั่วโมงนะครับ แบบไม่ปิดคอมเลยนะครับ ก็ได้ปกตินะจะได้หินมาประมาณ 20-30 อันนะครับ ต่อประมาณต่อ 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงน่าจะได้ประมาณ 10 กว่าอันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผ่านไป 27 ชั่วโมง พี่ได้มาแค่ประมาณ 10 11 อันนะครับอ่ะปกติมันต้องได้30-40 อันนะครับมันก็ได้มาแค่นั้นนะครับดังนั้นพี่คิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเกิดน้อยขึ้นน้อยขึ้นยังไงน้อยลงนะครับมันเพิ่มอัตราเกิดให้น้อยลงนะครับมันลดอัตราเกิดไปเพิ่มอัตราเกิดอะไรนะครับอ่ะตรงนี้ก็มีความยากลำบากสำหรับคนที่สายฟาร์มหินนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวใน EP หน้านะครับพี่จะมาสอนเรื่องปั๊ม skill ก็ใส่ตัวทองยังไงให้เร็วนะครับใส่ตัวทองเร็วคือยังไงนะครับเหมือนเราเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัว อ่ะสมมติเป็นตัวแบบฟาร์มเงินเป็นลิตร3ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้พี่จะเอาเป็นโซลิโกนะครับเนี่ยเราจะกด equip ค่อยๆกดอย่างเงี้ยมันจะช้านะครับสำหรับการลงดันหรือว่ามาฟาร์มตัวแบบนี้มันก็จะช้านะครับแต่พี่ในคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับว่าทำยังไงให้ใส่รวดเร็วนะครับรวดเร็วแน่นอนนะครับเร็วแบบติด speed นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็พี่ลืมพูดถึงรับ shiny เลยนะครับอ่ะรับ shiny ที่พี่แนะนำนะครับก็คือเจ้าไม่ใช่โบลอสนะครับจะเป็นเจ้า อามาเอลนะครับอ่ะรับ shiny นะครับแนะนำไม่ใช้ตั้งแต่มาเอลนะครับถามว่าทำไมนะครับ เรื่องการอัพเลเวลเนี่ยยากมากๆนะครับสำหรับรับ shiny นะครับแล้วก็ตัวที่ยากกว่าก็คือ Divine Shiny นั่นเองนะครับจะเป็นตัวที่ยากที่สุดในเกมละอัพ Divine Shiny เนี่ยเหมือนเรามานั่งอัพตัวรับ shiny ตัวเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับตัวรับ shiny ที่พี่แนะนำไม่ใช้โดยที่แบบ อยากตาม meta สักหน่อยนะครับแล้วก็อยากมี base damage ตัวที่ใช้ได้ยาวๆนะครับก็แนะนำมาเอล shiny นะครับส่วนตัวแล้วนะครับพี่มองว่าไอตัวที่แบบ base damage พวกนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวครับ shiny บางตัวเก่งกว่าแล้วนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่เรานะครับสมมุติว่าใครฟลุกได้ตัวดีมาก็ใช้ได้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้พี่พูดเร็วหน่อยนะครับอาจจะเหมือนแรปนิดหน่อยก็ต้อง ขอโทษนะครับถ้าฟังไม่ทันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวพี่มาพูดให้อีกทีหนึ่งนะครับสรุป ตัวไหนติด meta ในอัปเดต16นะครับอันนี้มาพูดแค่ตัวที่พอใช้ได้นะครับอ่ะ ถามโดยรวมแล้วนะครับพี่มองว่ารับ shiny เนี่ยแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ด่านโปรอสอ่ะเป็นโปรอส shiny ไม่ก็ ซูคนะเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะตรงนี้เพราะว่าปั้นเวลยากนะครับการอัพเลเวลยากเนี่ยมันทำให้เราใช้เงินเยอะในการอัพเลเวลมันนะครับเราจะเสียเวลากับตัวนั้นมากเกินไปบวกกับว่าตัวมันตก meta ด้วยนะครับตัวที่พี่ไม่ค่อยแนะนำให้เอามาปั้นเท่าไหร่นะครับเอาเวลยากนะครับแล้วก็ตัวก็ไม่เก่งเท่าครับ shiny นั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยืดยาวกันไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ